สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนมาตาม ฮานอยมัดรวมมาอีกมื้อนี้เนาะ วันที่สิบสอง <coughs> มื้อนี้เลขเด่นเฮาว่างไว้ที่ หนึ่งกับศูนย์เนาะ เอฟ ซี เนาะวิ่งรูดเนาะ ตามตัวขีดเส้นใต้ละตัวเน้นตัวยังอยู่นั่นละ ขีดเส้นใต้เด้อ มื้อนี้ก็เฮงๆปังๆคือเก่าละเมื่อวานก็ถูกหน่อยตัวเนาะ มื้อนี้เอาไหม เด็กเรียนเท่านี้ละไปเรียนนะโอเคเด้อพี่เด้อเฮงๆปังๆมื้อนี้ โชคหมานโชคหมานครับผม